สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ก็ มานะครับ ถ่ายคลิปนะครับหนึ่งคลิปก็ จะมาพาชม ผักนะครับที่เราปลูกก็ วันนี้ก็ ประมาณปลูกลงปลูกลง กล่องโฟมหรือว่า หรือว่าในกระถางนะครับ ประมาณ สัปดาห์กว่าแล้วครับ สัปดาห์หรือสองสัปดาห์แล้วมันมีสองรุ่นนะครับ มีสองรุ่นเราจะพาชมนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ นี่นะครับผัก ที่ต้นกล้านะครับ ก็ส่วน ส่วนหนึ่งครับก็เหลือจาก ลูกค้าสั่งเพาะมา แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เพาะ ตั้งใจเพาะนะครับ แต่ว่าผักนี่ครับผักไฮโด ผักไฮโดหรือผักสลัดนี่ครับเนาะ ก็อันนี้ต้นกล้าเหลือจากที่เพาะ ให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเราก็จะคำนวณเผื่อไว้ ไม่ให้ขาดนะครับไม่ให้ขาดลูกค้า <coughs> มีสองรุ่นนะครับนี่ครับแถวกลางนะครับ รุ่นนี้จะโตกว่านะครับ แล้วก็แถวข้าง อันนี้ก็จะ กำลังโตตามมานะครับ สองรุ่นนี้ก็จะมีสองชนิดนะครับ มี เอ่อ green cos นะครับ กับ กับ red oak นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเล็กนะครับ ชุดเล็ก อ่านี่เป็นชุดนะครับ ตัวที่ ปลูกที่แรกเลยครับ ชุดนี้นะครับเป็น red oak นะครับเนาะ ก็ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ใครที่อยากได้ผักสดจากทานผักสดนะครับ จองได้เลยครับ อ่านี่เป็น red oak นี่เป็น green cos นะครับ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็สามารถที่จะตัดขายได้นะครับ จำหน่ายได้ นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ มันยืดแล้วครับเนี่ยต้นลำต้นขึ้นแล้วครับ เอ่อช่วงที่ฝนชุกด้วยครับ ฝนชุกมันแสงมันน้อยมันก็เลยทำให้ ต้นกล้าเรายืดขึ้นมานะครับ เราก็พยายามเปิดรับแสงนะครับ เปิดแสลนรับแสงอยู่ พอเปิดรับแสงเยอะก็เหี่ยวอยู่ครับ เนี่ยครับใบตกลงมาเลย อันนี้คือใบมันเหี่ยวโดนแสงเยอะโดนแดดเยอะมันเหี่ยวลงก็ตกลงไปถึง พลาสติกตัวนี้มันก็จะโดนมันก็ ใบก็จะเหี่ยวนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับ พอตกไปโดนพลาสติกมือใบก็จะเหี่ยวนะ เดี๋ยว รุ่นต่อไปเนี่ย โฟมนี่จะปลูกแค่สี่ต้นพอนะครับ เอาขยับเข้ามาตรงนี้ไม่ให้ ไม่ให้ใบเข้ามาโดนพลาสติกนะครับ ขยับต้นเข้าไปประมาณเจาะประมาณช่วงนี้ อันนั้นก็เจาะเข้ามาช่วงนี้ ทรงพุ่มก็ประมาณสี่ต้นพอนะครับห้าต้นมัน ถ้าเป็นผักพุ่มแบบนี้มันเบียดเกินเกินครับ ถ้าเป็นคอสถ้าเป็นคอสได้นะครับพอพอได้อยู่ เพราะว่าคอสมันจะทรงสูงขึ้นมานะครับ อ่ะนี่นะครับผัก นี่นะครับชุดเล็ก ตรงนี้ไม่ได้ปลูกนะครับเพราะว่า หลังคาฝนมันทิ้ง ฝนมันเทลงมานะครับมันก็เลยโดนผักตรงนี้ บ่อยมันตายก็เลยไม่ปลูกนะครับ เลยปลูกแค่ข้างในไว้ นะครับผักก็พอได้ทานครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับยังไม่ถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยวหนึ่งอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับใครอยากทาน ผักแบบปลอดภัยนะครับ สั่งจองได้เลยนะครับ เนี่ยดูครับมันมันยืดแล้ว มันยืดนะครับเพราะว่าแสงมันน้อยมันยืดขึ้นมา อืมครับนะ ทีนี้มันก็จะ น่าจะยังไม่ขมหรอกเพราะว่าอายุมันยังไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดผัก ได้แสงปกตินะครับถ้ายืดแบบนี้แสดงว่าเขาแก่แล้วนะครับเขาจะขม แต่ตัวนี้มันยืดเพราะว่า สันนิษฐานว่าแสงมันน้อยครับมันเลยยืดขึ้นมา ใบก็ยังไม่ ยังเขียวอ่อนอยู่นะครับยังไม่เขียวเข้ม เขียวเข้มก็จะแก่นะครับ อย่าดูราก ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ รากพอ ยาวดีอยู่นะครับ เสียดายแต่ว่ามัน มันได้แสงน้อย นะครับอันนี้ชุดเล็กอันนี้แปลงมาจาก ต้นกล้าแปลงมาจากผักดินนะครับ นี่นะครับ จากต้นกล้าผักดินเอามาแปลงใส่เป็นผักน้ำนะครับ ก็ นะครับเนาะอันนี้ก็ ต้นกล้าเหลือจากดินนะครับที่เราปลูกดินนะครับตอนนี้ ก็มาแปลงใส่กับปลูกน้ำเพราะว่าที่ปลูกน้ำเรามันยังเหลือ นะครับอ่ะวันนี้พามาชมนะครับต้นผัก ในชุดก่อนนู้นนะครับนี่แก่แล้วนะครับ นะเอาเสียบๆไว้ดูเฉยๆนะครับว่า มันแก่ไม่ได้นะทานไม่ได้นะขมนะครับตัวนี้ นะ ก็เดี๋ยวเขาจะทิ้งครับ ทานไม่ได้แล้วอีกหน่อยก็ออกดอกแล้วครับนี่ ช่อดอกเริ่มมาแล้ว อ่านะครับทางนี้ ก็จะเป็นผักดินนะครับ อ่า คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนิดนึงนะครับ ผักดินก็จะเป็นผักเรดเรดโอ๊คครับ สลัดนะครับนี่ ดินเรายังไม่ได้พรวนให้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เราเพาะเสริมเข้ามานะครับก็จะเป็น เอ่อเคลนะครับเคล ใบหยิก เคลใบหยิก นะครับมีฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเคล แดงม่วงนะครับ เคลแดงม่วงกำลังติดนะครับหย่อนใส่กระถางไว้ ย้ายใส่กระถางไว้กำลังติดนะครับ เคลนี่ส่วนมากจะ ตั๊กแตนนะครับ หรือหนอนหรือ หรือหอยทากเนี่ยโอ้โหชอบมากเลยครับ ต้อง ป้องกันอย่างดีนะครับ ต้องไล่ดีๆนะครับ ทั้งไล่ทั้งป้องกันไว้นะครับ อ่าแดง เขียวแดงม่วงก็ รอดูนะครับ ว่าโตขึ้นมาจะเป็นยังไงครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรดโอ๊กหมด นะครับ อ่านะครับ ทีนี้อ่านี่ดินนะครับ ดินเตรียมไว้ สำหรับปลูกต้นกล้า ตอนนี้ก็เหลืออีกชุดหนึ่งครับที่เหลืออยู่ ต้นกล้าดินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระถางน้อยแล้วก็ เอาไปลงหน้าบ้านหน้าบ้านพักนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู ต้นกล้านะครับที่เหลืออยู่ อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ ออเดอร์ต้นกล้ามันยังไม่ค่อยมีนะครับเนาะก็เลย ได้ปลูก ใน ผักไฮโดรผักน้ำอยู่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าไม่ได้สั่งต้นกล้ามานะครับ เราก็จะ ปลูกผักสดนะครับ ดูแลผักสด เพราะว่าเรามีที่ปลูกไฮโดรอยู่นะครับ ปลูกน้ำเผื่อได้ทานเผื่อได้ขายนะครับ อันนี้คือต้นกล้านะครับ จริงๆอะครับมาครับเนี่ยรากเดินทะลุแล้วนะครับ ก็ย้ายปลูกได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ก็คือเรารอย้ายใส่กระถางเล็ก เอาไปลงไว้หน้าบ้านนะครับ นี่ต้นกล้า อายุประมาณ ยี่สิบวันนะครับ กินโคสกินคอส เรดโอ๊กนะครับต้นกล้ามันยังยืดเลยครับเพราะว่าแสงมันน้อย นะฮะ พอยืดเสร็จมันจะโอนเอ็นมันจะไม่แข็งแรงนะครับจะอ่อนแอ อ่านี่ครับเป็นต้นกล้าชุดเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นปลูกน้ำให้ดู ก็ เตรียมไว้ให้ลูกค้าสั่งไว้นะครับ เนื่องจากว่าเราจะทยอยทำให้ลูกค้า รากเดินดีนะครับดีมากเลย เดี๋ยวอันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะย้ายอนุบาลนะครับเพราะว่า ต้องต้องย้ายเตรียมใส่ อ่าลงกล่องกล่องปลูกอนุบาลนะครับเพราะว่ามันรากมันจะยาวแล้ว ต้นมันก็จะสูงแล้วนะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินแล้วจะโอนเอ็นนะครับเพราะว่าลูกค้ายังไม่ได้ ยังมีผักเหลืออยู่นะครับยังไม่ได้ ให้เราไปส่งต้นกล้าชุดนี้นะครับก็จะเลี้ยงอนุบาลไว้ให้นะครับพอ ลูกค้าต้องการเราก็ไปส่งแล้วก็ปลูกได้เลยครับมันก็จะโตเร็วขึ้น โอเคนะครับคลิปนี้ก็พามาติดตาม รับชมผักของบ้านสวนเกษตรพื้นที่จำกัดของเรานะครับ ก็นานนะครับไม่ได้ทำ คลิปไม่ได้ถ่าย การเคลื่อนไหวหรือว่าความคืบหน้าของเพจเรานะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ